สวัสดีค่ะ บี พี ซี News วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้สนับสนุนสถานที่การจัดประชุมเพื่อวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนางเบญจวรรณปกป้องได้นำคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครเข้าร่วมให้การต้อนรับคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องที่ได้รับมอบหมายเข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมดังกล่าวเป็นในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ประกอบด้วยผู้เกี่ยวข้องที่ได้รับมอบหมายเข้าร่วมประชุม ได้แก่ หนึ่ง ผู้แทนสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยประสานงานเครือข่าย โน ประจำภาค ห้า ภาค ดังนี้ ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครโดยวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร ภาคใต้โดยวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี ภาคเหนือ โดยวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์ ภาคกลางโดยวิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยวิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ สอง ผู้แทนจากสำนักความร่วมมือ สาม เจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสิน ประธานการประชุมนายสง่าแต่เชื้อสายรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดการประชุมพร้อมให้นโยบายโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน ดำเนินการประชุมโดยนางเบญจวรรณปกป้องผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครเพื่อให้การประชุมดังกล่าวมีการหารือซักซ้อมความเข้าใจในการวางแผนการดำเนินโครงการและนางสาวเบญจมาศหวังขาวรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อยและองค์กรชุมชนได้กล่าวถึงแนวทางการดำเนินงานโครงการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินการประสานกับสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยประสานงานเครือข่ายประจำภาค โน ในการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวจำนวน ห้า ภาค โดยประชาสัมพันธ์โครงการให้กับสถานศึกษาในพื้นที่ที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวน แปดสิบสี่ สถานศึกษา การประชุมดังกล่าวเป็นไปเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสิน กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนผู้สนใจเข้ารับการอบรมตามเป้าหมายจำนวน สามหมื่น ราย วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้การสนับสนุนสถานที่การจัดประชุมพร้อมด้วย อาหารว่างและอาหารกลางวันแก่ผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่ ขนมจีน แกงเขียวหวาน ข้าวเหนียวส้มตำ ยำมาม่า และขนมหวาน บี พี ซี News รายงาน